วันนี้เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้า 140 ช่างศูนย์ครับ โอ้ อุ้ย หนูมาทำรังดิแซม ไหน นี่ นี่ หนูอะ เห็นไหม
ไหนหนู
นั่นแหละ เอาออกดู มันมีหนูนี่ นั่นวะ โอ้ มันไม่เอาออกเลยเว้ย เนี่ย เดี๋ยว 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 เนี่ย รังหนูครับ อันตรายมาก อย่าให้เจอ วันนี้หยุดงาน วันนี้เราไปซื้อน้ำมันเครื่องมาครับ รถยังไม่ได้ล้างนะ ไปถ่ายอยู่ร่ม ขั้นตอนในการถ่ายน้ำมันเครื่องต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูครับ เราก็ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะผิดจะถูกยังไง เดี๋ยวมาคอมเมนต์กัน ค่อยๆ ทำมันไปครับ เอ้ย เดี๋ยวปุงกี เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวมันก็จะเงียบละ การเดินที่ดีต้องเอาล้อนำเดินออกก่อนนะ รึบ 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 ถูกต้อง นี่ต้องเอาล้อนำออกก่อน ตรงนี้มันแดดครับ แล้วดินตรงเนี้ยต้องพยายามเอาออกด้วยนะ เดี๋ยวแคเรียไม่หมุน หน้าบ้านเลยครับ หน้าบ้านเราจะมีคอนกรีตครับ โอ้ มะม่วง เต็มเลยอะ ปีนี้มะม่วงจะเยอะมาก แล้วก็ร่วงเยอะมากเหมือนกัน ทำเลย โรงรถก็จะแคบๆ หน่อย ตรงนี้มั้งโล่งๆ ตรงนี้มั้งโล่งๆ นี่น้ำมันเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ เชล
บล็อกไฟฟ้าอยู่ไหน
ฮะ อยู่ในรถดิ เอาต้องใช้บล็อกไฟฟ้าด้วยบ่ หมุนเอาไม่ได้บ่
โอ้ แล้วจะมีไว้ทำไมบล็อกน่ะ มีก็ต้องใช้เลยเนาะ
ว่าบล็อกไฟฟ้าทำให้คนขี้เกียจ
เอาไปขายหมด
นี่เปิดอันนี้ออกก่อนนี่ เปิดไอ้ถังนี่แหละไว้ใส่ ระยะเวลา 2 เดือนครับ เราถ่ายน้ำมันออก เราไม่ได้รอให้มันถึง 500 ชั่วโมงมาแซม หรือว่าเราต้อง ก่อนจะถอดอะ เอาก่อนจะถ่ายน้ำมันออก เราเน้นตรงนี้เลยนะ
เน้นตรงไหน
เนี่ย เฮ้ย เอากุญแจมาเปิดฝาด้วย ล็อกไว้ดิ
ฮะ
ล็อกไว้
พ่อล็อกบอก
เออ โอ้ ไม่ได้ล็อกเลย บึ๊บ ไป นี่ต้องคลายตัวนี้ก่อน ให้มันหลวมๆไปก่อน ถ้าเราถ่ายปุ๊บ มันจะหมุนยากเลยนะ ไอ้กรองเนี่ย หมุนให้มันหลวมๆไว้ จึ๊บ ทวนเข็มบ่
แม่น
ทุกอย่างต้องทวนเข็มนาฬิกาครับ มีบางอย่างเท่านั้นแหละ ที่มันตามเข็ม <laughs> อันนี้เอาแค่มันขยับเฉยๆเนาะ ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อย มืออีกแล้ว ไม่ระวังเลย
โอ้ แผลเลยวะ
ทำอะไรมันต้องได้แผลเนาะ โอ้ย อะไรวะ หาหมอไหม
เลือดเลย
เย็บ
ที่ข้าง เซ็ง
เฮ้ย มันมีไอ้ตัวอันนั้นของคูโบต้า มันถอดได้ไหม อยู่บ้านอะ ได้เวลาถ่ายออกไปเลย ไม่ต้องรอให้มันถึงเวลา เฮ้ย เฮ้ย ไปโดนยางนั่นนะ เออ อันนี้ง่ายเลยเว้ย หรือ ให้มันหมุนได้แค่นั้นพอ อีกนิดนึง อีกนิดนึงไป อีกสักรอบหนึ่งเว้ย
ได้
เออ อ่ะ อีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าถ่ายออกปุ๊บมันจะดูดไว้ มันออกยาก ไงอีกรอบหนึ่งไป โอเค เรียบร้อย แค่นั้นแหละ ต่อไปเราก็จะปล่อย
ฝานี้ก็ต้องเปิดด้วยนะ
เปิด ต้องเปิดวะ เพื่อให้มันไหลจวด
ไม่ให้มันดูด
ไม่ให้มันดูดบ่ ปกติเขาทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนี่ เฮ้ย อันทำไมมันดำๆ วะ
ทิ้งไว้อะไรขนาดนั้น มันไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรวะ ไป
ถ้าอยากให้สะอาดก็ซื้อไอ้นั้นมา ซื้อน้ำมันเครื่องมาปุ๊บแล้วก็ปั่นๆ ปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปเลย
อ๋อ แบบนั้นเหรอ
อีก 18 ลิตร
อ๋อ
สะอาดแน่นอน
18 อ๋อ สะอาดวะ แล้วก็ปั่นทิ้งเลยวะ
นะ
ไม่มีใครทำอยู่แล้ว
นั่นแหละ เอ้า ไม่มีใครทำอีก ก็อยากให้เครื่องสะอาดไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ใคร